อ้อยเป็นวัตถุดิบของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศนอกจากจะนำอ้อยเข้าสู่กระบวนการผลิตเป็นน้ำตาลแล้วจากกระบวนการผลิตน้ำตาลสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นเช่นกากอ้อยใบอ้อยใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตและนำไปทำเป็นไม้อัดเพื่อนำไปทำเฟอร์นิเจอร์และนำไปป้อนเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ นอกจากนี้อ้อยยังเป็นพืชพลังงานที่มีอนาคตปัจจุบันมีการนำอ้อยมาผลิตเป็นเอทานอลและประกอบกับเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยสามารถผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากทั้งในด้านเครื่องสำอางยารักษาโรคและอุตสาหกรรมพลาสติกเป็นต้น และอีกความสำคัญหนึ่งของอ้อยอ้อยมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตความศรัทธาความเชื่อกับวัฒนธรรมประเพณีงานบุญของไทยมาอย่างยาวนานเช่นบุญพระเวทงานแต่งงานงานยกเสาเอกงานกฐินเป็นต้น จากพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่เปิดโอกาสให้สถานศึกษาสร้างหลักสูตรท้องถิ่นขึ้นใช้เองโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานโรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ได้เล็งเห็นคุณประโยชน์ของอ้อยในแง่ประโยชน์ทางเศรษฐกิจประกอบกับชุมชนพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพการปลูกอ้อยทำไร่อ้อยอยู่แล้วจึงคิดริเริ่มจะทำหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องการปลูกอ้อยขึ้น โดยน้อมนำพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่จะปลดสังคมแห่งการฟุ้งเฟ้อฉาบฉวยและบริโภคนิยมขนมกรุบกรอบให้เป็นสังคมที่เข้มแข็งพึ่งตนเองได้นำไปสู่สันติสุขอย่างยั่งยืนนำมาบูรณาการสู่ห้องเรียนกับบริบทของนักเรียนและภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบครบวงจร
เปื่อยแล้วก็นำไปใช้ได้แต่ว่าถ้าเรานำไปต้มหนึ่งเดือนนะครับเนี่ยหนึ่งเดือนเราก็สามารถที่จะนำไป ใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับ
แรงบันดาลใจทำไมจึงเป็นข้าวแตนน้ำอ้อยสดสมุนไพรคือข้าวแตนเป็นขนมขบเคี้ยวของฝากของขวัญได้เป็นอย่างดีทำมาจากข้าวเหนียวซึ่งเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายของชาวอีสานมีกรรมวิธีง่ายๆและมีองค์ความรู้อยู่ในท้องถิ่นมีปราชญ์ในชุมชนเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับเยาวชนที่ชอบบริโภคขนมกรุบกรอบที่เจือสีกับเครื่องปรุงรสจนกลายเป็นแฟชั่นโดยไม่คำนึงถึงผลต่อสุขภาพจนลืมของดีมีคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่นไปอย่างน่าเสียดายณวันนี้โรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ได้ต่อยอดจากการปลูกอ้อยแปรรูปมาเป็นข้าวแตนน้ำอ้อยสดสมุนไพรที่สะอาดถูกหลักอนามัยปลอดสารเคมีไม่เจือสีสังเคราะห์หรือวัตถุกันเสียแต่เราใช้น้ำอ้อยสดจากต้นอ้อยสมุนไพรเป็นส่วนประกอบมีคุณค่าต่อสุขภาพจึงกลายมาเป็นองค์ความรู้ที่จับต้องได้กินได้ขายได้ที่จะนำไปสู่อาชีพและการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนในอนาคต
หนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ สถาบันโรงเรียนดีสีตำบล ชมพูฟ้างามสง่าชื่นกมล สร้างฝึกฝนดนตรีกีฬา
โรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งบ้านหนองไผ่ตำบลกุดกว้างอำเภอหนองเรือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้าเปิดสอนสามระดับคือระดับอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกและระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามปัจจุบันมีบุคลากรจำนวนยี่สิบคนนักเรียนสองร้อยห้าสิบสามคนภายใต้การบริหารงานของนายวัฒนาสมหวังผู้อำนวยการโรงเรียน
ชาวประชาบ้านวัดโรงเรียนรวมใจ
สืบเนื่องจากโรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในชุมชน ที่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการทำไร่อ้อย และโรงเรียนตั้งอยู่อยู่ในเขตที่ ติดกับโรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางโรงเรียนจึงได้จัดทำหลักสูตรเรื่องอ้อยขึ้น ตั้งจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้น ประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เพื่อจะพัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียน ได้ศึกษาและพัฒนาทรัพยากรที่มีอยู่แล้วในชุมชน ตลอดจนให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีในเรื่องของการประกอบอาชีพเรื่องอ้อย และสามารถเรียนรู้แล้วสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพในอนาคตและมีรายได้ระหว่างเรียน ในการจัดทำหลักสูตรในครั้งนี้ ทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือ และความช่วยเหลือ จากโรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียง โดยคุณธินกรกลมสะอาด ผู้จัดการฝ่าย ซี เอส อาร์ และพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนของโรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียง และผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเราได้จัดทำเป็นหน่วยการเรียนรู้ทั้งหมดอยู่ เก้า หน่วยการเรียนรู้ และหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การ แปรรูปผลผลิต ซึ่งโรงเรียนของเรามีอ้อยอยู่แล้ว ทาง คณะกรรมการ โดยประกอบด้วยคุณครูที่ปรึกษา และคณะนักเรียน จึงได้จัดทำเป็น ข้าวแตนน้ำอ้อยสดสมุนไพร Snack Treacle Rice เพื่อให้นักเรียนได้ รวมกลุ่ม และลงทุน เพื่อจะนำมาเป็น ขนมที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งนักเรียนจะได้ รวมกลุ่มกันลงทุน และผลิต ขายโดยผ่านทางสหกรณ์ของโรงเรียน และร้านค้าในชุมชน และเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของฝาก ของแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมโรงเรียนของพวกเรา ซึ่งจะเป็นการส่งเสริม ให้นักเรียน มีรายได้ระหว่างเรียน และนักเรียนสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ ดังคำขวัญของหลักสูตรที่ว่า องค์ความรู้ที่ จับต้องได้ ขายได้และกินได้ครับ
จากหลักสูตรการปลูกอ้อยของโรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์เมื่อปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มจากขั้นปฐมภูมิเข้าสู่ขั้นทุติยภูมิคือการแปรรูปบริหารจัดการเป็นธุรกิจเกิดผลิตภัณฑ์ข้าวแตนน้ำอ้อยสดสมุนไพรที่ทำมาจากข้าวสารเหนียวที่มีคุณภาพและน้ำอ้อยของต้นสมุนไพรที่ปลอดสารเคมีที่นักเรียนปลูกขึ้นเองต่อยอดไปสู่ขั้นทุติยภูมิคือสินค้าโอท็อปของโรงเรียนที่ได้มาตรฐานเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้ในอนาคตซึ่งเป็นผลสัมฤทธิ์ในการเรียนรู้ของการจัดการศึกษาอย่างแท้จริง การจัดการเรียนการสอนที่ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ว่าพอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันที่ดีบนเงื่อนไขของคุณธรรมและความรู้เน้นการปฏิบัติจริงและโครงงานเป็นสำคัญศึกษาดูงานและฝึกปฏิบัติจากวิทยากรที่เชี่ยวชาญในท้องถิ่นผู้เรียนมีส่วนร่วมเต็มตามศักยภาพแล้วนำมาฝึกปฏิบัติในโรงเรียนอย่างเป็นระบบทำบัญชีวิเคราะห์การแก้ไขปัญหาการตลาดในนามบริษัทนักเรียนบริหารจัดการในรูปคณะกรรมการนักเรียนจึงได้ทั้งความรู้กระบวนการและความสุขจากการเรียนรู้และนี่คือข้าวแตนน้ำอ้อยสดสมุนไพรอาหารที่ถูกปากคนไทยของฝากที่ถูกใจกรอบอร่อยอย่างมีคุณค่าด้วยภูมิปัญญาไทย
จากการที่ดิฉันได้เรียนสาระท้องถิ่นเรื่องอ้อย ซึ่งได้องค์ความรู้ในการปฏิบัติการปลูกอ้อยด้วยตนเอง แล้วนำความรู้จากห้องเรียนมาบูรณาการระหว่างการปลูกอ้อยกับงานธุรกิจ จึงเกิดโครงการข้าวแต๋นน้ำอ้อยสดสมุนไพร เพื่อเพิ่มคุณภาพคุณค่าของอ้อยที่ผลิตขึ้นเองให้สูงขึ้น สิ่งที่ได้จากโครงการนี้คือ ได้นำเอาประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ
จากกออ้อยคัดกรองเป็นเกล็ดแก้วเจียระไนแล้วพร่างพราวเป็นน้ำหวาน เมื่อต้มกลั่นกรองได้แล้วมาจัดการจนบันดาลทำขนมนิยมกัน เป็นน้ำหวานผสมสมุนไพรได้เหมาะสม ได้ขนมที่อร่อยกินสุขสันต์เพิ่มมูลค่าแก่ชีวิตผลิตภัณฑ์เป็นรางวัลและของฝากใจถึงใจ
ลูกฉันตั้งแต่ได้ไปเรียนเฮ็ดอ้อยมาแล้วก็เฮ็ด ข้าวแต๋นน้ำอ้อยสดสมุนไพร ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คือเขามีความรับผิดชอบดีขึ้น รู้จักเฮ็ดงานบ้านช่วยพ่อแม่ แล้วก็มื้อใดว่างก็ไปช่วยพ่อแม่เฮ็ดอ้อย แล้วก็เด็กน้อยรู้จักเข้ากลุ่ม รู้จักการรวมกลุ่ม เฮ็ด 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 เฮ็ดงานกับกลุ่มได้ดี แล้วก็มีความสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในชุมชน ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวลูกค่ะ
การเผยแพร่ความสำเร็จสู่โลกกว้างได้นำเสนอโครงการข้าวแตนน้ำอ้อยสดสมุนไพรตั้งแต่การปลูกอ้อยจนถึงขั้นตอนการแปรรูปเผยแพร่ในหลายรูปแบบเช่นการจัดนิทรรศการทั้งระดับเขตระดับภาคและระดับประเทศเชื่อมโยงกับกิจกรรมของชุมชนณศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านดงดิบตำบลหนองใหญ่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดและได้จัดนิทรรศการหลักสูตรสาระท้องถิ่นเรื่องอ้อยโดยคุณอิสระว่องกุศลกิจประธานกรรมการบริหารกลุ่มมิตรผลและประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยได้เข้าเยี่ยมชมในงานจรรยาบรรณดีเด่นหอการค้าไทยคนรุ่นใหม่กดไลค์คุณธรรมณโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครและเผยแพร่ทางหนังสือพิมพ์มติชนรายวันหนังสือเทคโนโลยีชาวบ้านหนังสือพิมพ์วิชาการครูขอนแก่นห้านิวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้าและได้เผยแพร่ทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก เป็นต้น เราเชื่อมั่นว่าเราจะพัฒนาให้ได้มาตรฐานเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ได้รับการยอมรับในระดับมหภาคต่อไปผลลัพธ์ที่ได้ก็คือทำให้เด็กรักถิ่นรักอาชีพสุจริตภาคภูมิใจในภูมิปัญญาพื้นบ้านในการถนอมอาหารและการแปรรูปผลผลิตที่มีมายาวนานและนำภูมิปัญญาเหล่านั้นมาบูรณาการเข้ากับสังคมใหม่ให้ทันสมัยอย่างมีคุณค่าผู้เรียนฝึกเรียนรู้ประสบการณ์ความรู้ด้านธุรกิจเบื้องต้นซื่อสัตย์และอดทนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงที่จะนำไปสู่ความชื่นใจอย่างยั่งยืน
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเองกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่าง พอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ มุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร